ต่อไปมันมีแดดเรายกมะเขือไปไว้ข้างนอกกันไปตากแดดซะหน่อย
หนักด้วย
เบ๊บ ไปเจอ
แพทริกจะยกไหวไหมนะ
โอ้โห ยกไหว
ยังแค่
อาเบบยกพริก
ยกที่ปวดไปนู่นนะ
ไม่ถ้ายกเดี๋ยวมันคว่ำทำไง ไอเบบยกพริกออกไปก่อน ไปตากแดด ข้างนอกเป็นลูกเลยนะคะพริก
แต่อันนี้ตัวเล็กมากอ่ะ
นี่มีแดดนะไม่ได้มีแดดมานานแล้วอ่ะ
นี่ทำไมอันนี้ตัวเล็กมาก
มันก็ตัวเท่านี้แหละ
ก็เด็ก
ไม่เอามันตากแดดนี่มันตากแดดนี่นั่นแหละตั้งเลยนั่นแหละตั้งนี่แหละเออนั่นแหละเออให้มันรับแดดมั้ง
แม่
โอเค เดี๋ยวไป โอเค คนมีลูกแล้วนะมะเขือ นี่ จะได้กินแล้วนะคะ โอเค
ทำไมสิ
อันนี้พริกนะคะ
โอ้ยการกินเรียนอ่ะ สอง
มีสองลูก
ว้าวดูอันนี้ตัวใหญ่มากเลย
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่
อันนี้เขาเรียกอะไรคะเธอรู้ไหม
แม่ดูนี่แอนอยู่นี่มันเน่าไร แล้ว because มันยัง
ไม่เน่าอันนั้นมันกำลังจะออกลูก
มันค่ารู้ because มัน ถ้ามันไม่ออกอยู่ก็มันเน่าไงรู้ไหมอ่ะแม่
อ๋อถ้ามันไม่ออกมันก็คือเน่าใช่ไหม
อือฮึ
เจน่ารู้ไหมว่ามันเรียกว่าอะไรต้นเนี้ย
มะเขือ
ฮะ
มะเขือ
เฮ้ยทำไมรู้อันนี้อะไรนะต้นนั้นนะ
เผือก
ฮะ
เผือก
พริก
อ่าฮะ
ต้นเผือก <laughs> ไปไหนนั่น
อันแค่ไปเรา